มาเพื่อสิ่งนี้ค่ะทุกคน มาหาคุณลุงที่ได้ออก Netflix ค่ะ นี่ ร้าน ช่วยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ ค่ะนี่คือจิ้มเปรี้ยวนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ นี่คือจิ้มเปรี้ยวทุกคน ในนี้มีอะไรบ้างอะคะซีอิ๊ว อุ้ยบอกไม่ได้ บอกไม่ได้
คุ้นกับพี่ แกมากเลยเพราะดู
บอกไม่ได้ จะต้อง ไม่บอกด้วย ขออนุญาตถ่ายนะคะ
แบบพิเศษเลยไหม
นี่แบบพิเศษ โอ้ ปาดอย่างเนี้ยบ อันนี้อีกเป็นเมนู signature นะคะ สาหร่ายทอดค่ะทุกคน ว้ายคุณลุงลงเตาแล้วค่ะ
โอ้ยรู้ซื้อนี่ก็ขายมาตั้งแต่พี่ยังเด็ก
จริงเหรอคะ กี่ปีแล้วคะนี่
ดี
50 กว่าปีแล้ว จิ้มเปรี้ยวใส่อะไรคะ ในจิ้มเปรี้ยวใส่อะไร เฮ้ย <laughs> ลุงไม่บอก ไม่มีใครบอก ต้องมาชิมเองเนาะ ลุงนะทำก็ไม่เหมือน แล้วใครสอนคุณลุงทำอาหารนะคะ
มันมีของ กุ๊กของไต้หวันตอนที่อยู่ในเรือเฟอร์รี่ไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
มือไม้นี่เขาสับ เนี่ย สับตรงเนี้ย ตีจนเขาตีสอนไม่จำ
คือคุณลุงอ่ะ เคยไปทำงานอยู่ในเรือก็เลยได้การทำอาหารมา
การทำอาหารนี่ มันก็ได้ไม่หลายอย่าง แต่ต้องใช้สมองคิด ผลิตขึ้นมาเองบ้าง
อ๋อค่ะ
ทำเองบ้าง
เองบ้าง
แล้วก็ชิมดูก่อนว่าอะไรอร่อยอะไรอร่อย
ค่ะ
ต้องดูด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่ทำตีซัวซีซัว ไม่ใช่ ให้คนเขากินให้แขกเขากิน แต่เราต้องชิมก่อน ถึงจะอร่อย
อร่อยปุ๊บเลย
ถ้าอร่อยเสร็จปุ๊บทำเลย
ทำเลย ขายเลย
แล้วก็ขายเลย
อ่า
กว่าจะได้ก็ประมาณก็4-5 เดือน ก็จะลงมือทำได้
ค่ะ
เสียปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เป็นเลยมันไม่ใช่
ก็สิ
ต้องทำทำแล้วทำอีกกินแล้วกินอีก ทำมันทุกวัน
ฝึกทุกวัน
ทุกวัน
<chuckles>
มันจะได้ พอคล่องมือพออะไรทีนี้อะไรอะไรก็เป็น
ค่ะ
ต้องใช้สมองคิดด้วยอาหารออกใหม่ๆต้องมาด้วยอย่าไปตามตูดตามก้นเขา
ค่ะ
ไปตามนู่นตามนี่เขาให้เขาตามเรา
โอ้
เขาจะ นี่ร้านตาตือนะอาหารแบบเนี้ยมันไม่มีในเพชรบุรี
ค่ะ
ก็เอาแบบนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าแล้วใจต้องรักด้วย
ค่ะ
ถ้าใจไม่รักก็ไม่ต้องทำ ลูกสาวนั่น ทีแรกก็ไม่เอาเหมือนกัน ถามว่าใจรักไหมถ้ารักจะทำเลย
ค่ะ
พอทำเสร็จไม่กี่น้อยลูกสาวก็เป็นเลย
อ๋อ
ฝึกมาเป็นหมด
อืม
แล้วก็เลยสบายใจแล้ว นอนตายตาหลับแล้ว
<laughs> ว่ามีผู้สืบทอดสูตรแล้ว ดูไหน ที่ทำยากสุดคะสูตรของคุณพ่อ
หมูกรอบ หมูกรอบทำยาก
หมูกรอบทำยากสุด ซึ่งวันนี้ไม่มีหมูกรอบ
ไม่ได้ยังไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
ยัง
ยัง
ได้อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
จะลงมือทำต่อ
เราสู้ไหมล่ะทุกคน อาจจะอาทิตย์หน้า ต้องหมูกรอบ มาค่ะ อันนี้ก็คือเป็น สาหร่ายนะคะที่คุณลุงไปทอดให้ ชิมกัน
อืม
คุณลุงบอกว่าให้กินกับ อันนี้ น้ำจิ้มบ๊วย ไม่เคยกินอ่ะ
อืมแปลกดี
แต่เข้ากันแต่แค่หมูสับปาดลงบน
แผ่นสาหร่าย
แผ่นสาหร่ายและจิ้มเปรี้ยว มาเพื่อสิ่งนี้ ไม่ยอมบอกสูตรนะฮะ
อืม
กินเข้าไป คำเมื่อกี้กลายเป็น อาหารเหลา ขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม อืม
จริง อันนี้น้ำข้น น้ำข้นของ คุณลุงก็คือ ไม่ใส่นมนะ
อืม น้ำข้นกับน้ำใสที่นี่คือ น้ำใสไม่ใส่น้ำพริกเผาน้ำข้นใส่น้ำพริกเผา
ก็คือยืนดูคุณลุงก็คือไม่มีการชั่งตวงวัดใดๆ ก็คือ รสมือที่แท้ทรู
อืม แล้วพี่กินได้เลยครับ ทำไม่เหมือนของใต้ทั่วไป เขาผัดแห้งๆแล้วก็ไม่เผ็ด
อันนี้ใช่ไหม
อืม เหมือนผัดพริกสด นะครับ ผัดพริกสดเฉย
อือฮึ ลองกินจิ้มเปรี้ยวแล้วเป็นไงบ้างพ่อ
ๆอืม
น้ำต้มยำ
ต้มยำลุงก็ปรุงได้ดี
เป็นไง ใช่ โดยที่ปรุงโดยที่คุณลุงไม่มีชั่งตวงวัดใดๆนะ คุณลุงก็แบบใส่ไปชิวๆชิวๆชิวๆอย่างเงี้ย เลิศจังเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาม top ของลุงหมูน้ำผึ้ง
อือหือ
แล้วก็เอาหมูผัดน้ำผึ้ง
หมูผัดกับน้ำผึ้งเลยเหรอพ่อ เออ เป็นไง เหรอ
อารมณ์เหมือนหมูซีอิ๊ว
อืม ที่ผัดไฟลุกเมื่อกี้นะ
อืม เหมาะเป็นเมนูร้านข้าวต้มเนี่ย อ่า อันนี้คือหมูสาหร่ายนะเอามาผัด กับ หน่อไม้ฝรั่ง ลุงก็ผัดหอมกระทะ
ใช่ไหม
แปลกๆหวาน
ไม่เคยกินหรอ หวานๆเค็มๆ หอมๆ
นี่อันนี้หมูน้ำผึ้ง
ไม่เคยกิน สูตรไหมที่คุณลุงบอกว่า เป็นสูตรที่คุณลุงคิดเอง
อืม
แต่ลุงบอกว่าถ้าอยากกินหมูกรอบก็มากินอาทิตย์หน้า สู้ไม่สู้ล่ะ
<laughs>
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ถ้ามานะ อย่าลืมสั่งหมูน้ำผึ้งนะ แล้วใส่จิ้มเปรี้ยว
เฮ้ยมันงง
เลิศ จริงๆแล้วน้ำแกงอันนี้ก็ดี เนี่ย คือเชงเชงนะ เป็นแบบเชงเชง
โอ้ยแม่กินข้าวหมดจานเนี่ย
ซึ่งข้าวทั้งจานก็คือประมาณนี้
ดูแม่กิน <coughs>
คือใช่มากพูดเลย เป็นไงคะ อร่อยเหรอซุปอร่อยเหรอคะอุ้ยอะไรอย่างงี้ยายจะทำซุปอันนี้ให้ได้ไหมเนี่ย ได้เหรอเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงที่ระดาชอบ เผ็ดนิดๆเผ็ดพริกไทยใช่ไหม แล้วเป็นไงเค็มเค็ม เค็มเค็มหวานหวานๆ อ๋อ เอาแล้วติดใจเกี่ยมชายแล้วน้ำแกงเกี่ยมชายแล้ว เหลือข้าวไว้นิดนึงดีไหม
เหลือไว้ทำไม
ให้รู้สึกว่าแบบ เราไม่ได้กินหมดจาน
กินไม่เยอะ
<laughs> เราไม่ได้กินหมดจานได้ปะ
อ่า
ฮะ
อ่า
อย่าเลย ตืด พีชีพพีชีพมากนุ้ยพูดเลย ไม่สนแก้วสุดๆดีนะร้านคุณลุงอยู่เพชรบุรี ถ้าอยู่ถนนเพชรบุรีแล้วก็
เรามานั่งกินเนี่ยคนเขาหมุนโต๊ะไปสี่ห้าโต๊ะแล้วเนี่ย กินตั้งแต่ฟ้ายังสว่างจนฟ้ามืดเนี่ย
ก็คุณลุงเขาทยอยทำกับข้าวอ่ะ
<laughs> แต่คนส่วนใหญ่เขามากินเป็นราดข้าวนะมีเราเนี่ยกินเป็นกับ
ไม่จะมีรอบดึกอีกรอบหนึ่ง
อืม
รอบดึกคือจะกินเป็นกับข้าว
อืม พอลุงเปิดถึงกี่โมงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
จำไม่ได้แต่รู้ว่าเปิดดึก
อืม
ตีหนึ่งนะน่าจะตีหนึ่ง
เพราะนี่ไงเพราะเห็นในคำอธิบายของ Netflix นะครับเขาเปิดหลังพระอาทิตย์ตก
ตาตือจิ้มเปรี้ยว
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> มากันเยอะๆนะคะ